สวัสดีค่ะ หลายๆ คนนะคะ ก็คงจะมีปัญหาในเรื่องของการอัปเดตรูปภาพหรือวิดีโอลงไปใน Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้นุกจะมีเทคนิคง่ายๆมาให้ทุกคนนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องเข้าไปใน Facebook ของเราก่อนนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปตรงแถบด้านล่างเลยค่ะ ที่มีคำว่าเมนูนะคะ เรากดเข้าไปตรงแถบเมนูนะคะ ก็จะขึ้นนะคะ หัวข้อต่างๆเลยนะคะ เลื่อนหาหัวข้อการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ หลังจากที่เราเจอนะคะ หัวข้อการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าการตั้งค่าค่ะ กดเข้าไปในคำว่าการตั้งค่านะคะ ก็จะเข้ามาสู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ ให้เราเลื่อนหาคำว่ารูปภาพและวิดีโอนะคะ หลังจากที่นะคะเรานะคะหาคำว่ารูปภาพและวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปในนั้นนะคะ แล้วก็ไปกดเปิดตั้งค่าให้เป็น เอช ดี นะคะทุกคนนะคะ การเปิดตั้งค่าเป็น เอช ดี ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะที่ไม่เจอแบบนี้นะคะ เข้าไปในการตั้งค่าแล้วนะคะ อาจจะเจอนะคะคำว่านะคะ สื่อและผู้ติดต่อนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปในคำว่าสื่อและผู้ติดต่อได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเปิดนะคะ การอัปโหลดแบบละเอียดสูงนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะมีรูปภาพและวิดีโอนะคะ ในการอัปโหลดลง Facebook แล้วนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความละเอียดให้เรามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ทำตามที่นุกบอกแล้วนะคะ แล้วยังไม่ละเอียดขึ้นยังไม่ชัดขึ้นนะคะ สามสิ่งที่นุกอยากให้คุณกลับไปดูเลยนะคะ สิ่งแรกก็คือนะคะ ไฟล์ต้นฉบับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะคะ ชัดหรือเปล่านะคะ สิ่งที่สองก็คือแอปพลิเคชันที่คุณใช้ในการตัดต่อนะคะสำหรับบางคนนะคะที่อยากให้ชัดขึ้นคุณก็ซื้อแบบ วี ไอ พี ได้เลยนะคะ อย่างนุกนุกก็จะใช้แบบเป็น วี ไอ พี เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สามก็คือการอัปเดตเครื่องมือหรือเครื่องอัปเดตโทรศัพท์ของตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างนุกใช้ iPhone นะคะ ก็จะมีการอัปเดต iOS ตลอดนะคะ สามสิ่งนี้คือ สาม สิ่งที่นุกอยากให้เช็คด้วยนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะมีรูปภาพและวิดีโอในการอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่วันนี้นุกเอามาฝากทุกคนค่ะ